สวัสดีครับ วันนี้วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พบกับ Stock Scan Channel นะครับ เราจะมาสแกนหุ้นครับในทุกๆวัน เพื่อดู จังหวะที่พอจะทำกำไรให้กับเราได้ วันนี้เราก็จะ มาดูนะครับว่าจังหวะของตัวที่ทำกำไรแล้วก็น่าจะเป็นกำไร มากที่สุดนะครับ จังหวะก็น่าจะเป็นตัวที่จะทำกำไรก็น่าจะเป็นตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เข้าไปที่ เอ็ม เอ ซี ดี Signal นะครับ กดเข้าไปนะครับ เขาก็จะออกมา ให้หลายหุ้นเยอะแยะเลย แต่ว่า เราต้องเข้าไปตั้งค่าก่อนนะครับ ว่าเราจะใช้ตลาดเซ็ต กับตลาด เอ็ม เอ ไอ ในการส่องนะครับ ส่องหุ้นสแกนหุ้นนะครับ โดยที่มีค่า เอ็ม เอ ซี ดี นั้นเป็นตัวบอกว่าเป็นจังหวะน่าจะเก็งกำไร เราก็ไม่ได้ตั้งค่าว่าจะหุ้นขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ใดๆนะครับ แต่ว่า จะดูว่ามีวอลลุ่มมากที่สุดคือตัวใดนะครับ กด Run Screen ครับ หลังจากที่ตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ดังที่เห็นมานะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือว่าเรายังไม่รู้ว่าเขาจะมีมีมูลค่าหรือน่าสนใจยังไงต้องดูที่วอลลุ่มเราเลื่อนไปหาคำว่าวอลลุ่มนะครับ เลื่อนไปหาคำว่าวอลลุ่มแล้วก็ กดตรงที่คำว่าวอลลุ่มนะครับ ครั้งที่หนึ่งอาจจะเป็นลายเล็กๆนะครับเอาออกนายใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ตัวแรกที่เข้ามาในตลาดก็คือตัว EVER นะครับ กดเข้าไปดูนะครับ EVER นะครับ EVER ก็เป็นจังหวะขาขึ้นแล้วพุ่งแรง ในเช้านี้นะครับ ถือว่าน่าสนใจทีเดียวเพราะว่าอยู่ๆเขาก็พุ่งขึ้นมา เราลองเข้าไปดูใน EVER ครับ เข้าไปใน View Code ของ EVER นะครับ ไปดูนะครับว่าจังหวะตอนนี้ก็คือเป็นที่นิยมของในตลาดมี Buy Volume อยู่ที่ ห้าสิบหกจุดสองศูนย์ นะครับ มี Sell อยู่ สี่สิบสาม แล้วก็ใน sector Pop นี่เขาก็มีความนิยมถึง ห้าสิบห้าจุดเก้าหก นะครับ ก็มีการแจ้งหุ้นนะครับ มีแจ้งสิทธิ์ต่างๆนะครับ เราก็ถ้าเราเลื่อนไปก็จะหา เอฟ สี่สิบห้า ของตัว EVER นะครับ ลองดูนะครับ เอฟ สี่สิบห้า ของเขานั้นทำผลกำไรเป็นอย่างไรบ้าง กดเข้าไปใน เอฟ สี่สิบห้า นะครับ เราก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้น ปรากฏว่าขาดทุนนะครับ ในไตรมาสล่าสุดนะครับ ก็ไตรมาสปี หกสี่ นั้นก็ ขาดทุนอยู่ สอง สองร้อย กว่า แล้วก็ปี หกห้า นั้นก็ ขาดทุนมากขึ้นไปเป็น สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับ งวดก่อนหน้าก็ปี หกสี่ นั้นก็ขาดทุน สองหมื่นสามหมื่น นะครับ โดยปี หกห้า ก็ขาดทุนอยู่ สี่หมื่นเจ็ดหมื่น นะครับ ก็หมายว่ายัง ยังคง ขาดทุนนะครับ แต่ทำไมราคาถึงพุ่งขึ้นมานะครับ ทั้งๆที่วอลลุ่มก็หนาแน่นนะครับ ราคาก็ เยอะแยะกันนะครับ แต่ว่าประเด็นราคาก็มาทางฝั่ง ของขาขึ้นนะครับ อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่แบบว่าจะออกตัวก็ได้นะครับ หมายว่า เจ้าบางเจ้าต้องการที่จะออกแล้วก็หลุดออกก็คือไล่ราคาขึ้นมา แล้วก็ขายทิ้งนะครับลองดูไฮไลท์ของเขาก่อนนะครับว่า สาม เดือนที่ผ่านมาเขาบวกไป สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่ง เดือนก็ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอาง่ายๆว่าเพิ่งมาบวกนะครับมาบวกในระยะนี้นะครับไม่มี พี อี ไม่มี yield ไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะครับเขาเรียกอะไรนะมีผลตอบแทนก็ไม่มีนะครับการปันผลก็ไม่มีนะครับ ก็อยู่แต่ว่าอยู่ในอุตสาหกรรมของ ใน sector ของอสังหาริมทรัพย์และการก่อสร้างนะครับซึ่งอยู่ในตลาดเซ็ตก็หมายความว่า Everland นี้นะครับเป็นตัวหนึ่งที่ เขาเรียกอะไรนะครับเป็นหุ้นที่อยู่ใน ในกระแสของอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ก่อสร้างก็คือ ขึ้นตามเทรนนะครับคือเขาเทรนพวกนี้กำลังขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยขอขึ้นบ้างครับแต่อันนี้ก็คือมีธุรกิจโรงพยาบาลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราเข้าไปดูใน indicator ของเขานะครับจังหวะของเขาก็คือบ่งบอกว่าเป็นเทรนกลับมานะครับทั้งๆที่ หนึ่งครับคือกำไรนั้นไม่มีเลยขาดทุนนะครับแต่ว่าในเทรนคือ indicator เขาบอกว่ามันยังคงเป็นขาขึ้นเพราะฉะนั้น แน่นอนว่าราคามันก็ยังค่อยๆ sideway up ขึ้นมาแล้วก็ถ้าเราดูอย่างนี้มันมีโอกาสที่จะทำกำไรต่อไปได้ไหม มีโอกาสที่จะยังไงเราต้องไปดูใน time frame week นะครับว่าจังหวะเขา sideway ขึ้นมานี้เขามีโอกาสที่จะทำกำไรหรือเปล่าหลังจากที่เขา sideway มานานนะครับประมาณเกือบสามเดือนนะครับเขาก็มีราคาพุ่งขึ้นมานะครับในอาทิตย์นี้นะครับราคาก็กำลังจะพุ่งเกินเส้นสองร้อยวันนะครับก็พยายามจะพุ่ง เกินถ้าเกิดเขาสามารถพุ่งทะลุเส้นสองร้อยวันไปได้ราคาก็จะไปที่ ศูนย์จุดสามเจ็ด นะครับก็คือจุดสูงสุดในจุดถัดไปนะครับแต่ว่าถ้าเราดูตรงนี้ก็จะเห็นว่าเขาพุ่งมาชนแล้วก็ย่อตัวลงไป ก็ไปเจอแรงต้านนะครับก็หมายความว่า เขานะครับไม่สามารถที่จะ พุ่งไปต่อได้นะครับก็คือเขาพุ่งมาชนเส้นสองร้อยวันเขาก็จะพุ่งลงนะครับเพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนต้องระมัดระวังให้ดีนะครับจะเป็นชาวดอยนะครับแต่ว่าเป็นชาวดอยในหนนี้ก็จะไม่นานนะครับเพราะว่าเขาอาจจะวิ่งมาชนตรงกลางของ Bollinger Band แล้วก็สะสมพลังอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดีดทะลุขึ้นไป แล้วเราก็เลยราคาขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสามเจ็ด จากตรงนี้นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้นไปที่เส้น zero แล้วก็อยู่เหนือเส้น Signal นะครับ อาร์ เอส ไอ อยู่เพียง หกสิบเอ็ด นะครับก็เป็นจังหวะกำลังขึ้นไปได้อย่างสวยงาม Volume ก็กำลังเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มีตัวลูกด้วยนะครับ Ever ก็จะมีตัวลูกด้วยนะครับ Ever นะครับเมื่อเขาก็มีตัวลูกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตัวแม่ขึ้นตัวลูกต้องขึ้นตามนะครับ ต้องดูตัวลูกนะครับก็คือ ดับเบิลยู สี่ นะครับ เมื่อตัวแม่พุ่งขึ้นมาแบบนี้ตัวลูกก็ต้องพุ่งขึ้นตามเห็นไหมครับว่าจังหวะของเขาทำกำไรขึ้นมาได้เช่นกันนะครับจาก ศูนย์จุดสาม ขึ้นมา ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก นี้ก็ถือว่ากำไรมโหฬารทีเดียวนะครับสำหรับท่านที่ ซื้อแล้วก็เตรียมเก็งกำไรนี่ก็คือ เหตุผลทั้งหมดที่เขาพุ่งขึ้นมา เพราะว่าเขาต้องการกำไรแค่นั้นเองนะครับสำหรับท่านที่อดทนรอมาตั้งนานก็ยินดีด้วยที่ท่านตอนนี้ก็คือกลับขึ้นมาที่ใกล้ๆตรงเดิม แล้วก็จะมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไป เพราะว่า ตัวตัวลูกนี่เขาก็มาจากราคา ศูนย์จุด สองศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นราคา เมื่อตัวลูกจะขึ้นตัวแม่ก็ต้องพุ่งขึ้นไปก่อนนะครับ ถ้าตัวแม่ขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสามเจ็ด ตัวลูกก็จะค่อยๆทำกำไรกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หรือ ศูนย์จุดสองศูนย์ ในที่สุด อันนี้ก็คือหลักการที่ เราเก็งกำไรนะครับว่าถ้าตัวแม่ขึ้นไปตัวลูกก็ต้องพุ่งขึ้นตามก็จะล้อกันนะครับ เพราะฉะนั้นถึงตอนนี้ก็คือหมายความว่าเขาเป็นจังหวะน่าจะเปลี่ยนเทรนนะครับ เพราะว่าเขาพุ่งมาชนด้านบนของ linear regression ก็จะค่อยๆผลักเทรนจาก sideway down ลงมาให้กลับขึ้นไป sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราไปดูตัวถัดมานะครับ ตัวที่ สอง ก่อนอื่นเราเราก็กลับไปที่ volume กดที่คำว่า volume ก่อนนะครับ ก็คือตัว TRC ทีนี้เราจะไปดูว่าตัว TRC นี้เป็นจังหวะอะไร จังหวะของเขานั้นก็ sideway ออกด้านข้างนะครับ ถ้าเราดูอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องใส่ indicator เข้าไป เราไม่ต้องเข้าไปดูใน เอ เอฟ สี่สิบห้า เพราะว่า TRC เราดูมาหลายครั้งแล้วนะครับ จากจังหวะนี้นะครับ ถ้าเราดูก็จะเห็นว่า อาร์ เอส ไอ นั้นโค้งลงนะครับ ชี้หัวลงนะครับ เมื่อ อาร์ เอส ไอ ชี้ลงนะครับ แล้วเขาก็อยู่เกิน overbought นะครับ จังหวะของเขาคืออยู่ที่ แปดสิบสอง นะครับ เขาก็ชี้ลงนะครับ จังหวะของเขาชี้ลงก็หมายความว่าราคามันก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ ถ้านักทุนที่ จ้องดูอยู่ แล้วก็คิดว่าจะเข้าทำกำไรก็ เบรกเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะจังหวะของเขาก็คือว่า จังหวะของเขาก็คือเขาจะค่อยๆ sideway กลับเข้ามาอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ แล้วก็ไปชนตรงกึ่งกลาง Bollinger Band ก็อาจจะดีดกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นท่านก็อาจจะรอรับที่ ศูนย์จุดหกสี่ ก็ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอที่ให้เขาค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะ ไม่ไม่มี volume มี volume เบาบางนะครับ เพราะว่าเขามี volume ในการเทขายนะครับ เพราะว่ามันเกิน overbought ขึ้นไป แต่ว่านักลงทุนต่างประเทศยังคงเข้า เพราะว่าเขายังคงคิดว่าราคามันจะขึ้นไปที่ หนึ่ง บาทนะครับสำหรับนักลงทุนต่างประเทศ แต่ก่อนที่จะเขาเขาจะขึ้นไปที่ หนึ่ง บาท ราคาเขาก็จะค่อยๆ sideway down ลงมาก่อนนะครับ ตามโดยหลักการของ ของการขึ้นเลยเลยกรอบ linear regression นะครับ คือ ในทฤษฎีของ pattern นะครับ บัญญัติโดย บัญญัติโดย channel นี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression สูงสุด แล้วก็กรอบ linear regression ต่ำสุดก็คือ สีเขียวสีแดงนี่นะครับ เมื่อไหร่ที่เขาไหลเข้ามาอยู่ในกรอบครับ ต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็จะบีบตัวเองให้กดกดลงมาต่ำสุด แล้วก็ สูงสุดสลับกันไปเช่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราก็จะเห็นว่าจังหวะของมันถัดมามันจะต้องบีบตัวเองเข้ามา เข้ามาชน เส้นสองร้อยวันแล้วก็ดีดกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้น ถ้ามันสามารถดีดกลับลงมาที่เส้นสองร้อยวัน ยิ่งจะมีแรงสวิงกลับขึ้นไปนะครับ แรงถีบกลับขึ้นไปเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้น น่าสนใจนะครับ ก็ตัวนี้นะยังคงน่าสนใจนะครับ เราก็ต้องรอว่าเขาจะลงมาต่ำสุดที่เท่าไหร่ เราก็ดูจังหวะว่าเขาจะมีสัญญาณการ turnaround หรือ rebound ราคาที่ตรงไหนนะครับสำหรับตัว TRC มันก็เป็นจังหวะอีกจังหวะที่รอก็คือให้ ให้ราคาเขาย่อตัวลงมาจนต่ำที่สุดแล้วราคาเขาจะดีดกลับขึ้นไป ตัวแรกที่เราให้เข้าก็คือประมาณเส้นสองร้อยวันก็คือ ศูนย์จุดสามสอง นะครับ ก็ถ้าเกิด ตั้งซื้อไว้รอก็น่าสนใจนะครับก็ทำกำไรเวลามันดีดกลับขึ้นไป เราตั้งซื้อไว้รอล่วงหน้า เพราะว่า เราไม่รู้ว่าเขาจะ ย่อตัวลงมาถึงจุดที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราเราตั้งรอไว้ได้เลยนะครับนักลงทุนก็ลองเก็งกำไรดู แล้วก็ตัวนี้นะครับ ถ้าเราไปดูใน time frame week ก็จะเห็นว่า เขานั้นมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไป ต่อไปแล้วก็พุ่งขึ้นไปที่มีโอกาสที่จะไปที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับ เพราะตอนนี้ก็ขึ้นไปที่ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปดศูนย์ ศูนย์จุด เก้าศูนย์ แต่ว่ามีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจ้องเขาคือถ้าเป็นนักทุนก็ต้องจ้องทำกำไร แต่ประเด็นคือช่วงนี้ ถ้ารอให้มันย่อลงมาแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปจะได้กำไรมากกว่านะครับก็เรียนให้ท่านนักทุนอย่าเพิ่งผลีผลามนะครับ สำหรับตัวที่มี volume เข้ามาเป็นตัวที่สองของวันนี้ ตัวที่สามนะครับก็คือ JCK นะครับเราไปดูก่อนนะครับ ก็เป็นจังหวะต้นเทรนที่กำลังจะเปลี่ยนแกน เปลี่ยนเทรนก็คือตอนนี้เป็นเทรนขาลง แต่ว่าถ้าเขาพุ่งขึ้นไปชน linear regression แล้วก็ก็จะค่อยๆเปลี่ยนเทรนจาก sideway down ให้เป็น sideway up นะครับ คือเทรนในการที่พุ่งขึ้นไปชนด้านบนเนี่ยมันจะต้องอยู่ประมาณสักอาทิตย์ สอง อาทิตย์ขึ้นไปนะครับ เพื่อกลับแกนเทรน ให้ sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัว G ตัว JCK เนี่ยก็ถือว่ากำลังกลับเทรนนะครับ หลังจากที่มี volume เข้า อาร์ เอส ไอ พุ่งขึ้นไปเกิน เจ็ด อาจไปเกิน Overbought เอ็ม เอ ซี ดี ก็อยู่ อยู่เหนือเส้น zero นะครับ เพราะนั้นนักลงทุนต่างประเทศยังคงมีเข้าแต่นักลงทุนชาวไทยนั้นเข้าไปแล้วก็เยอะแล้วก็มีโอกาสที่จะค่อยๆราคาก็จะ sideway กลับเข้าไปอยู่ในกรอบของ linear regression นะครับ กรอบ linear regression ก็จะค่อยๆเปลี่ยนเทรนจาก trend down เป็น trend up ขึ้นมา ถ้าเกิดท่านนักลงทุนจะเก็งกำไรก็ลองพิจารณาดูให้มันย่อตัวให้ถึงจุดต่ำสุดก็คือจุดที่ linear regression ด้านบนนี้นะครับ ให้เขาลงมาที่ราวๆ ศูนย์จุดสามห้า แล้วก็ท่านก็อาจจะเข้าแล้วทีนี้ราคาก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไป ก็จะทำกำไรได้อีกเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็เรียนให้ท่านทราบว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็น่าจะเป็นเช่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในในคลิปนี้เราก็มี สาม ตัวแนะนำให้ท่านนะครับ ท่านลองไป วางแผนดูนะครับว่าท่านจะทำยังไงกับเขาได้บ้างนะครับ สาม ตัวนี้ก็ถือว่า เป็นตัวที่กำลังนิยมในตลาดในขณะนี้ เพราะว่ามี volume เข้าอย่างหนาแน่น หนึ่งล้าน volume แล้วก็ เก้าแสน เก้าแสนนะครับถือว่า น่าสนใจน่าน่าติดตามนะครับจับตาดูนะครับว่าราคานั้นเขาจะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปหรือว่าย่อตัวยังไงนะครับท่านก็ลองศึกษาดูแล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับเราก็แนะนำให้ท่านได้เพียงเท่านี้นะครับยังไงถ้าท่านท่านชอบใจก็กรุณากดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับแล้วมาพบกับการสแกนหุ้นในวันถัดไป สวัสดีครับ